ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวัง ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าหกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับปู่สมหวังพี่น้อง ครับปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อ ครับ วันพุธที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สมหวัง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า เน้นที่แปดพี่น้อง ครับชุดวิ่นพี่น้องหนึ่งสองเจ็ด แปดเก้าหนึ่งเก้าเข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับแต่ว่าปูนเป็นเน้นที่ แปดเก้านะพี่น้อง หนึ่งเก้าเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผ่โศกไผ่มานพอแต้มกะดีใจน้ำนะครับเด้อกับปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับไผ่บโศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ วันศุกร์ ยี่สิบแปด ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังพี่น้อง เป็นนี่คือเป็นกระเวิกกระวาบเนี่ย ครับบนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับห้านะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ชุดวินนะพี่น้องเด้อชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับส่วนปูจับคูพี่น้อง ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองห้า สามศูนย์ สี่ห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับปูเน้นที่ศูนย์ห้าตัวเดียว แต่ว่าตัวที่บเน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะงวดที่มากอะงวดที่ผ่านมาก็ตัวเน้นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูให้กันไว้เด้อพี่น้องเด้อกัน กันศูนย์สองพี่น้อง ครับ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง สี่ ศูนย์ สี่ศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า ห้าศูนย์สอง เลขสี่ตัวได้พี่น้องเด้อ สองสี่ศูนย์ห้า สองห้าศูนย์สี่ ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปูเน้นพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับห้า ครับชุดวิ่งกับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองห้าสามศูนย์สี่ห้า กันศูนย์สองนะครับ ส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้นะพี่น้อง ครับฉะนั้นแล้วพอเตรียมคอเน้นย้ำไปเด้อพี่น้องเด้อตัวที่ปูบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอา นะครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้านะครับเข้าตัวที่บ่เน้น นะครับ เอาขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม